พระธรรมเทศนา ของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร เทศที่วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2518 ฟังแต่เทศมันยังไม่พอ ต้องฟังธรรมด้วยถึงจะดี เทศคือคำสอน ท่านสอนอะไร สอนให้รู้จักถูก รู้จักผิด รู้จักดี รู้จักชั่ว ทีนี้เราต้องฟังธรรม ฟังเพื่อภายใน ฟังรูปธรรมนามธรรม ฟังธรรมต้องฟังลงตรงนี้ แต่ก่อนท่านฟังธรรมกัน ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล เราฟังเดี๋ยวนี้ไม่ได้สำเร็จ เพราะเราฟังแต่เสียง เรามานี้ให้พวกเรานั่งให้สบาย สง่าผ่าเผย ยิ้มแย้มแจ่มใส เมื่อกายเราสบายแล้ว นึกถึงที่พึ่งของเรา เราเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เอาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ มาระลึกดูสิ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน พระธรรมอยู่ที่ไหน พระสงฆ์อยู่ที่ไหน ทำไมจึงว่าเอาสามอย่างนี้เป็นที่พึ่ง พึ่งได้อย่างไร พุทธะอยู่ไหน ก็ระลึกสิ ความรู้อยู่ที่ไหนล่ะ พุทโธ พระพุทธเจ้าอยู่ในใจ ธัมโม พระธรรมอยู่ในใจ สังโฆ พระอริยสาวกอยู่ในใจ อยู่ในใจจริงๆ นึกดูสิ พุทโธธัมโมสังโฆ ระลึกอยู่ที่ไหนล่ะ ระลึกอยู่ในใจไม่ใช่หรือ นี่แหละ เราอยากรู้อยากเห็น ว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราพ้นทุกข์ ศาสนาเป็นเครื่องแก้ทุกข์ เป็นเครื่องดับทุกข์ แก้ทุกข์ แก้ที่ไหนล่ะ นึกดูสิ พระพุทธความรู้อยู่ตรงไหนล่ะ พระธรรมอะไรเป็นผู้ทำ เดี๋ยวนี้นธรรมอยู่ที่ไหน พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติอยู่ที่ไหนละเดี๋ยวนี้ ให้ระลึกคำภาวนาว่าพุทโธธัมโมสังโฆ สามหน แล้วให้รวมเอาแต่พุทโธ พุทโธคำเดียว หลับตา งับปากเสีย ลิ้นก็ไม่กระดุกกระดิก ให้ระลึกในใจ ความรู้อยู่ตรงไหน แล้วตั้งสติดูตรงนั้น หูก็ฟังตรงนั้น ตาก็ดูตรงนั้น ดูตรงที่รู้สึก กำหนดสติไว้ตรงนั้น เราอยากรู้ว่า สุขทั้งหลาย ทุกข์ทั้งหลาย มันเกิดมาจากไหน เราไม่ต้องคำนึงถึงอดีต อนาคต ต้องกำหนดดูเดี๋ยวนี้แหละ อดีตล่วงมาแล้ว เราไม่ต้องคำนึงว่าเป็นอย่างไร อนาคตจะเป็นอย่างไร เราก็รู้ไม่ได้ เราเป็นปุถุชน เราต้องดูเดี๋ยวนี้สิ พระพุทธเจ้าไม่ให้คำนึงถึงอดีต ท่านให้กำหนดดูในปัจจุบันนี้ ให้นึกพุทโธพุทโธ บริกรรมให้รู้จักที่ตั้ง ความรู้อยู่ตรงไหน ให้ตั้งสติที่ตรงนั้น คือที่ดวงใจ ให้เพ่งดูพุทโธคือผู้รู้ หากในปัจจุบันนี้ดี อนาคตก็ต้องดี เมื่อปัจจุบันไม่ดี อนาคตก็ไม่ดี พูดง่ายๆ พากันดูเอา เราต้องการความสุขความสบาย เมื่อเรานึกบริกรรมอยู่ จิตของเราสงบดี ไม่ได้ส่งหน้าส่งหลัง ส่งซ้ายส่งขวา ส่งข้างบนข้างล่าง ตั้งจำเพาะท่ามกลาง อันเป็นที่รู้ พุทโธอยู่นั่น จิตจะดีมีความสงบสบาย เย็นอกเย็นใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน อันนี้นำความสุขความเจริญให้ในปัจจุบันและเบื้องหน้า เราก็ดูเอาสิ เราอยากดี เวลานี้มันไม่ดี เป็นอย่างไรล่ะ จิตของเราไม่ดี ทะเยอทะยานดิ้นรน จิตไม่ดีเป็นทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน อันนี้แหละ พาให้สัตว์ทั้งหลายตกทุกข์ได้ยาก ในปัจจุบันและเบื้องหน้า เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เรารีบแก้ไขเสียเดี๋ยวนี้ อย่าปล่อยให้มันล่วงไปนานไป ถ้าเราปล่อยสิ่งไม่ดีไว้แล้ว เราก็เป็นคนไม่ดีต่อไป นี่แหละ พากันติว่าอันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ดี ทำอันนั้นไม่ดี ทำอันนี้ไม่ดี ทำไมไม่ดีล่ะ เราไม่ดูต้นมัน เราไม่ได้ดูโคนมัน ต้นมันเกิดมาจากไหนล่ะ ถ้าต้นไม่ดี แล้วปลายมันจะดีได้อย่างไร เราต้องดูต้นของมันสิ คือดูที่ใจ คือใจนี้เป็นต้น ต้นมันดี แล้วผลมันก็ดี เหมือนกับต้นไม้ เรารักษาต้นดี ใส่ปุ๋ยรดน้ำดี ต้นมันดี ผลิดอกออกผลก็ดกหนา อันนี้ก็ฉันนั้น ใจเราดีแล้ว ทำอะไรมันก็ดี ทำมาหากินอะไรมันก็ดี ค้าขายก็ดี ราชการก็ดี ครอบครัวก็ดี พี่น้องก็ดี ชาวบ้านร้านตลาดก็ดี ประเทศชาติก็ดี บวชก็ดี ไม่บวชก็ดี ใจดีแล้วมันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน มันไม่เดือดร้อน มันมีความสงบ นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านเทศนาแต่ก่อน ผู้ได้สดับรับฟังคำสอนของท่าน ได้สำเร็จมรรคผลถึงโสดา สกิทา อนาคา อรหันตาเป็นอันมาก แต่เราฟังทุกวันนี้ ไม่ปรากฏว่าผู้ใดจะถึงศาสนา ก็เพราะเราฟังแต่เสียงเท่านั้น เสียงดีก็ว่าดี อะไรมันดีล่ะ เราต้องโอปนยิโก น้อมลงในใจเราสิ ที่อยากดีนั้นใจเราดีหรือยัง หากใจไม่ดี เราก็ไม่ได้ดีสิ พูดง่ายๆ ที่ว่าชั่ว หัวใจเรายังชั่วอยู่หรือ รู้ว่ามันชั่วมันไม่ดี แล้วก็ละก็เลิกมันสิ จะเอาไปทำไมของไม่ดี ไม่ใช่ฟ้าอากาศไม่ดี ไม่ใช่ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาไม่ดี บ้านเมืองถนนหนทางไม่ดี ใจคนน่ะสิมันไม่ดี ใจคนสิวุ่นวาย ใจคนสิเดือดร้อน ดูสิอะไรทุกข์ ข้าวของเงินทองทุกข์หรือข้าวน้ำโภชนาหารมันทุกข์ หรือผ้าผ่อนท่อนสบายมันทุกข์ ฟังดูสิ เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ว่าเป็นอะไร เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุกข์ เขาไม่ได้ว่าเขาเป็นสุข หัวใจของเรานี่แหละทุกข์ ทุกข์เพราะเหตุใด เพราะว่ามันหลง สำคัญว่าตนว่าตัว สำคัญว่าเขาว่าเรา เลยไปหลงอยู่อย่างนั้น สำคัญว่าดี สำคัญว่าชั่ว เมื่อเราพิจารณาเข้าแล้ว เราก็เห็น สิ่งทั้งหลาย เขาไม่ได้ว่าเขาดีเขาชั่ว ถามมันดู สิ่งทั้งหลายทั้งหมด ทองดีหรือเงินดี ถามดู ทองเขาว่าเขาดีหรือเปล่า เงินเขาว่าเขาดีไหม หรือเขาว่าเขาชั่ว เราว่ามันก็เฉยไม่ใช่หรือ แต่ถ้าเป็นคนเราว่าอย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้าไม่ถูกใจแล้วก็เป็นไฟขึ้นมาเลย หรือว่าไงล่ะ แต่ถ้าถูกใจล่ะ ดีอกดีใจขึ้นไม่ใช่หรือ นี่แหละ ให้พากันดูตรงนี้ พิจารณาตรงนี้สิ อย่าไปพิจารณาที่อื่น พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ ในธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ท่านกล่าวไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าพึงเสพสองฝั่ง ท่านพึงเดินท่ามกลาง สองฝั่งคืออะไร คือความรักหนึ่ง ความชังหนึ่ง ถ้าเราไปยึดอย่างไหนก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นท่านไม่ให้ไปยึดเอา ท่านให้เดินท่ามกลาง เหมือนกับเราเดินทางรก แวะข้างนี้ก็ถูกหนาม แวะข้างนั้นก็ถูกหนาม เราไม่แวะแล้วเดินตรง ก็ไม่มีทุกข์ไม่ใช่หรือ ฉันใด จิตของเราถ้าเราหลง แวะไปหาความรัก แล้วไม่ได้ตามประสงค์ ก็เป็นทุกข์ แวะไปทางชัง ไม่อยากได้เห็นได้ยิน พอได้เห็นได้ยินก็เป็นทุกข์ไม่ใช่หรือ มันต้องไม่แวะสิ เดินท่ามกลาง สิ่งใดเกิดขึ้นให้รู้ แต่อย่าไปยึดเอา พุทโธ ผู้รู้อยู่ท่ามกลาง หน้าอกของเรานี่แหละ ต่อไปให้พากันพึงรู้พึงเห็นสิ นี่แหละการประพฤติปฏิบัติ เข้าถึงธรรมถึงวินัย ถึงศาสนา รู้เข้าถึงกายถึงใจของเรา เดี๋ยวนี้มันเข้าไม่ถึงกายของเรา มันไม่ถึงใจของเรา มันไปปลิวอยู่ตามอารมณ์ รูปารมณ์ สัทธารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์ ไปกินอารมณ์อยู่ภายนอกโน้น ถ้าถึงกายของเราแล้ว ย่อมเห็นสุขเห็นทุกข์ มันเป็นสุขเพราะเหตุใด คือจิตของเราสงบนิ่งเฉย ไม่ส่งไปข้างหน้าข้างหลัง ข้างซ้ายข้างขวา ข้างบนข้างล่าง ตั้งเฉพาะท่ามกลาง คือตรงที่รู้อยู่นั่นแหละ จิตดวงนี้ไม่ใช่เป็นของทุกข์ของยาก มันเป็นอย่างนี้มาแต่เดิม แต่เราผสมผสอะไรอะไรเข้าไป มันก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้ละ นี่หลักการปฏิบัติ ให้พากันพึงรู้พึงเห็น ความเป็นอยู่ ความมีอยู่ ที่ท่านฟังธรรมกัน แล้วได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล สำเร็จได้อย่างไร จะพูดง่ายๆให้ฟัง เปรียบภายนอกก็เหมือนกับเราทำศาลานี่แหละ ทำศาลาเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วมันเป็นยังไง เมื่อยังไม่เสร็จมันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นเสา เป็นไม้ เป็นกระดาน เป็นสังกะสี เป็นตะปู เป็นอะไรอะไรต่างๆ อย่างนั้นเขาไม่เรียกศาลา ทีนี้นายช่างเขามาประกอบกันเข้า ตีติดกันเป็นก้อนเดียวกัน สิ่งต่างๆเหล่านั้นก็หายไปหมด เสาก็หาไม่มี คือกรอน อะไรถ้าเราไม่ไปไล่หาก็ไม่เห็น รวมกันเข้าเป็นก้อนเดียว เรียกว่าศาลา สำเร็จแล้วอาศัยได้ จิตของเราก็เหมือนกัน ถ้ากิเลสตัณหาอย่างนี้ ราคะโลภะโทสะโมหะ อวิชชา ภพชาติอย่างนี้ มันก็ไม่สำเร็จสิ รวมกันเข้าเป็นจิตดวงเดียว เอกังจิตตัง จิตรวมเป็นหนึ่งแล้ว มันก็สำเร็จตรงนั้นสิ เอกังธัมมัง ประชุมรวมเป็นอันเดียว มันก็สำเร็จเท่านั้น เรื่องมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่รวมเมื่อไหร่ มันก็ไม่สำเร็จ อย่างว่าอันนั้นอันนี้ อันนั้นเป็นกิเลส อันนี้เป็นตัณหาราคะอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่สำเร็จ รวมให้เป็นก้อนเดียวกัน มันถึงสำเร็จได้ ผู้ไม่ส่งหน้าส่งหลัง ผู้ใดจะส่งล่ะ ว่าจิตเราไม่อยู่ แล้วมันไปไหน มันไม่ได้ไปหรอก แสงมันไป เพราะฉะนั้นอย่าว่ามันไป ว่ามันไปมันก็ไปสิ อย่าไปว่ามัน สงบ นิ่ง อย่าส่งไปข้างหน้ามาข้างหลัง เพ่งดูอยู่อย่างนั้น นี่แหละความสำเร็จ คือรวมจิตของเราให้มันได้ รวมได้มันก็สำเร็จตรงนั้น ถ้ารวมไม่ได้ก็ไม่สำเร็จ พากันเพ่งเล็งสิ โอปนยิโก น้อมเข้าไป ปัจจตัง รู้เฉพาะตนเท่านั้น นี่แหละพากันว่าเป็นกรรม กรรมอยู่ไหนล่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เทศนาว่า กรรมอยู่ตรงฟ้าอากาศ ภูเขาเหล่ากา ท่านบอกในชัยมงคลคาถา กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมเกิดจากกาย เกิดจากวาจา เกิดจากดวงใจ กรรมอยู่ที่นี่ ไม่ได้มาจากที่อื่น เวลานี้กายกรรมของเราก็เรียบร้อย วจีกรรมวาจาของเราก็ไม่มีแล้ว ยังเหลือแต่มโนกรรม มโนกรรมความน้อมนึก เรานึกกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป นี่กรรมอยู่ที่นี่ เราระลึกสิ กรรมมัสโกมหิ กรรมเป็นของของตน กัลยาณังวา ปาปกังวา ตัสสะทายา โทภวิสันติ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะได้รับผลของกรรมสืบไป นี่เราต้องรู้ไว้ กรรมดีคืออะไร รวมสั้นๆคือจิตเราสงบ จิตของเราดี มีความสุขความสบาย นี่เรียกว่ากรรมดี ปาปกังความชั่วหลักคืออะไร คือใจไม่ดี ทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน นี่กรรมชั่ว เราก็ได้รับผลสืบไป เมื่อรู้จักสิ่งใดไม่ดีแล้ว ก็เลิกละมันเสียสิ นี่กรรมเก่ายังไม่ทันหมด กรรมใหม่ก็ต่อเรื่อยไป มันจะหมดสักทีหรือ หยุดเสียสิ จะล้างบาปล้างกรรม ไม่มีวิธีอื่นจะล้าง นอกจากนั่งสมาธิ จิตของเราสงบแล้วก็ไม่มีกรรม กรรมมันจะมาจากไหน บอกแล้วไม่ได้มาจากฟ้าจากอากาศ ผู้นี้ไม่ทำกรรม กรรมมันจะมาจากไหน พากันดูสิ อย่าไปดูที่อื่น ดูที่ใจของเรา ผู้ใดเป็นผู้คิดผู้นึก มันนึกอยู่ตรงไหน ก็น้อมมาตรงนั้น สมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน สมถะคือทำความสงบ เมื่อจิตสงบแล้วมันก็ใส มันก็ส่องมองเห็นตน มองเห็นสุข มองเห็นทุกข์ มองเห็นดีเห็นชั่ว เห็นสิ่งทั้งหลายมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้ว จิตมันก็สงบ เมื่อสงบแล้วมันก็รู้จักละ มันเกิดสังขาร เกิดวิญญาณขึ้นมา พิจารณาสิ่งเหล่านั้นแล้ว มันก็เป็นวิปัสสนา วิปัสสนาไม่ใช่ที่เขาว่าทำตัวแข็ง คือเห็นเกิดแห่งสังขาร เห็นที่ดับแห่งสังขาร เห็นทุกข์เห็นโทษ เห็นภัยในสังขารทั้งหลาย เมื่อเห็นทุกข์เห็นโทษมันก็เลิก มันก็ละ นั่นเป็นวิปัสสนา ก็ตัดหมด อารมณ์สัญญาทั้งหลาย นี่แหละรู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรม เห็นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย รู้แล้วสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะเหตุใด ก็เพราะความเกิดแก่เจ็บตาย เราก็อย่าเกิดสิ เมื่อไม่เกิดแล้วจะเอาอะไรมาแก่ เราไม่แก่จะเอาอะไรมาเจ็บ เราไม่เจ็บจะเอาอะไรมาตายล่ะ เราไม่ตายจะเอาอะไรมาทุกข์ นี่เราเกิด เกิดแล้วแก่ แก่แล้วเจ็บ เจ็บแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็แก่ แก่แล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ตาย เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ พระพุทธเจ้าท่านตัดกระแส ท่านไม่เกิด เมื่อท่านไม่เกิดท่านก็ไม่ตาย ท่านไม่ตายแล้วก็ไม่ทุกข์ ต่อไปนี้ต่างคนต่างฟังนะ ฟังหัวใจของเราไม่ได้ฟังอย่างอื่น ให้สัญญาไว้ ได้ยินอะไรก็ตามนั้น ให้รู้ว่าสิ่งนั้นไม่มีอันตรายแล้ว เราไม่ต้องเดือดร้อน วางใจให้สบาย เพ่งเล็งดูมันสิ จิตของเราดีหรือไม่ดี รู้จักตรงนี้ ถ้าจิตของเราดี การงานก็ดี นี่แหละ ไปติอันนั้นอันนี้ ตนไม่ดีแล้วติบ้านเมืองไม่ดี ตัวเรายังไม่สงบ ติบ้านเมืองไม่สงบ ถ้าต่างคนต่างสงบ ประเทศชาติก็สงบ นั่นแหละให้พากันรู้ไว้ ต่างคนต่างสงบ ระเบียบเรียบร้อยดีแล้ว ชาวบ้านร้านตลาด ประเทศชาติมันก็สงบดี เรียบร้อยดีนะสิ พากันพึงรู้เข้าใจนะ พวกเราถ้าเราดีเรียบร้อย พวกอื่นหรือประเทศอื่นจะมาทำลาย ธรณีจะสูบเอา ให้รู้ไว้สิ เราต้องมีศีลมีธรรม ศีลคือความปกติกายปกติใจ ศีลคือใจเยือกใจเย็น ใจสุขใจสบาย จึงเรียกว่าศีลธรรม ถ้าใจวุ่นวายใจเดือดร้อนก็ไม่เป็นศีลเป็นธรรม ใจยุ่งใจยากก็ไม่เป็นศีลเป็นธรรม กายเรียบร้อยใจเรียบร้อยเป็นศีล ปกติกายปกติใจก็เรื่องศีล มีความสุขความสบายก็เรื่องศีล จิตไม่สงบจิตวุ่นวายเดือดร้อนมันไม่เป็นศีล เพราะเหตุนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงระงับความเดือดร้อน ระงับที่ไหนล่ะ ร้อนด้วยไฟราคะ ร้อนด้วยไฟโลภะ ร้อนด้วยไฟโทสะ อาทิตตังชาติยาชรามรเนนะ ร้อนด้วยความเกิด ร้อนด้วยความแก่ ร้อนด้วยความเจ็บ ร้อนด้วยความตาย ทีนี้ทุกข์เราระงับหมดแล้ว ราคะโลภะโทสะมันก็หมด จิตของเราไม่เกิด จิตของเราไม่แก่ มันก็ไม่เดือดร้อนสิ สิ่งใดไม่เกิดมันก็ไม่เดือดร้อน ความเกิดไม่มีแล้วความแก่ไม่มีแล้วมันก็ไม่ร้อน ความแก่ไม่มีแล้วความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มี มันก็ไม่ร้อน สิ่งเหล่านี้ไม่มีแล้ว ความตายมันก็ไม่มี ความตายไม่มีทุกข์ก็ไม่มี เราเวียนว่ายตายเกิดมันก็ทุกข์มันก็ร้อน นี่แหละข้อสำคัญ เหตุนั้นให้พากันเข้าใจ การประพฤติปฏิบัติอบรมบ่มนิสัยของเรา เราเกิดมาไปดูแต่การดูแต่งาน ร่ำเรียนแต่สิ่งอื่น สังขารร่างกายของเราไม่ได้ศึกษาสักที เราลองมาศึกษาดู ผมขนเล็บฟันหนังเป็นตัวของเราได้อย่างไร อย่างนี้แหละ พิจารณาค้นคว้าดูสิ สังขารร่างกายของเราเดี๋ยวก็เป็นโรคนั้นเดี๋ยวก็เป็นโรคนี้มีแต่โรค พระพุทธเจ้าเทศนาว่า จักขุโรโค โรคในตา โสตโรโค โรคในหู คานะโรโค โรคในจมูก ชิวหาโรโค โรคในลิ้น กายาโรโค โรคในกาย มโนโรโค โรคในจิตใจ บาทะโรโค โรคที่เท้า เกสาโรโค โรคที่ผม นขาโรโค โรคที่เล็บ ทันตาโรโค โรคในฟัน ตโจโรโค โรคในหนัง มังสังโรโค โรคในเนื้อ นหารุโรโค โรคในเส้นเอ็น อัตถิโรโค โรคในกระดูก โรคมันเกิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนให้พิจารณาสิ่งเหล่านี้ ให้ค้นสิ่งเหล่านี้ เมื่อจิตเราสงบแล้ว โรคมันก็หายไป จิตไม่สงบ มันก็เป็นโรคเป็นภัย เรื่องมันเป็นแบบนี้ พิจารณาร่างกายนี้แหละ นี่แหละต้นศาสนา ผู้ใดอยากเห็นธรรม ให้พิจารณาสังขาร ร่างกายของเราเอง เมื่อเห็นผม เห็นขน เห็นเล็บ เห็นฟัน เห็นหนังแล้ว เห็นสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นแก่นเป็นสารแล้ว นั่นแหละ ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้นั้นเรียนธรรม รู้ธรรม เห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นแหละเห็นพระพุทธเจ้า ผู้ใดเห็นพระพุทธเจ้า ผู้นั้นจะเข้าสู่ปรินิพพาน ระงับทุกข์ในวัฏสงสาร ไม่ต้องท่องเที่ยวอีก คนที่ได้สำเร็จมรรคผล ท่านก็ไม่ได้ไปเรียนอื่น เช่นปัญจวัคคีย์ พระภิกษุทั้งห้า พระพุทธเจ้าก็สอนให้พิจารณารูป สอนให้พิจารณาเวทนา สอนให้พิจารณาสัญญา สอนให้พิจารณาสังขาร สอนให้พิจารณาวิญญาณ เท่านี้แหละ เมื่อท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงทั้งหมด สิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตน ท่านก็ได้สำเร็จตรงนี้ มันก็สงบ มันก็ละ พระพุทธเจ้าถามว่า สังขารร่างกายนี้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ท่านก็ตอบว่าไม่เที่ยง ถามว่าสิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ท่านบอกว่าเป็นทุกข์ ถามว่าสิ่งใดเป็นทุกข์ จะว่าสิ่งนั้นเป็นตัวตนหรือไม่ ท่านว่าไม่ใช่ ท่านก็ละ ท่านละได้ ท่านก็สำเร็จสิ พระพุทธเจ้าจะได้เป็นพุทธะ ท่านก็ค้นปฏิจจสมุปบาทนี้แหละ ค้นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายนี่แหละ อริยสัจธรรมทั้งสี่นี่แหละ ก็เลยเห็นความเกิด ความแก่ ความตาย นี่เป็นพระอริยสัจ ท่านไม่ได้พิจารณาอื่น นี่เราก็ได้ค้นเข้าไปแล้ว ธาตุทั้งสี่นี้ ดินน้ำไฟลม ประชุมกันเข้าเป็นร่างกาย เราจำแนกแจกออกเป็นธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุไฟแล้ว เรากำหนดเข้าถึงผู้รู้ รู้ว่าเป็นธาตุ เห็นว่าเป็นธาตุ ผู้รู้ไม่ได้เป็นอะไร มันก็ไม่ยึดไม่เหนี่ยว มันก็หลุดก็พ้น เรื่องมันเป็นอย่างนั้น เหตุนั้นจึงให้ค้นเข้าไป ให้ถึงผู้รู้ ก็จะได้เห็นความจริงเหล่านั้น